เคล็ดลับความอร่อยก็คือเพราะว่าตัวพี่หนูเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยเขาลงมือทำเองครับผมตั้งแต่ร้านเริ่มเปิดได้ใหม่จนถึงทุกวันนี้นะครับผมสิบห้าปีก็ทำเองมาตลอดนะฮะต้องบอกว่าเมนูโคตรเยอะเยอะมาก มาเพชรบุรีไม่กินข้าวฟรีร้านนี้ถือว่าผิด สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันที่จังหวัดเพชรบุรีนะฮะกับที่นี่เลยร้านครัวลูกหว้าเพชรบุรีครับผมบอกว่าพอมาถึงแล้วโอ้โหบรรยากาศร่มรื่นมากๆนี่ได้กลิ่นหอมกับข้าวแล้วเนี่ยหิวแล้วเนี่ยหิวแล้วเนี่ยเป็นอีกหนึ่งร้านที่แนะนำนะผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า เห็นบรรยากาศดีๆอย่างนี้นะครับผมราคาอาหารก็ไม่แพงนะฮะเพียงแค่ราคาประมาณจานละห้าสิบหกสิบกันนั่นเองเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้คนเนี่ยได้กินหลากหลายบางทีมาคนเดียวหรือมากันสองคนเนี่ยจะได้กินหลายๆอย่างเป็นจานไม่ใหญ่มากนะครับผมราคาย่อมเยาเลยทีเดียว ร้านนี้ก็เปิดมานานแล้วประมาณ สิบห้า ปีนะครับผมก่อนเนี่ยโซเชียลเนี่ยยังไม่มีบทบาทมากมายก็จะเป็นการบอกกันปากต่อปากนะครับผมทำให้คนเนี่ยเข้ามากินกันเยอะด้วยรสชาติอาหารของเขาที่เขาทำออกมาอร่อยนะครับผมภายใน สิบห้า ปีเนี่ยตอนนี้ก็ขยายร้านรองรับลูกค้าได้เยอะขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันก่อนดีกว่าต้องบอกว่าเมนูโคตรเยอะเยอะมากวันนี้เราก็จะมาสั่งที่เป็นเมนูแนะนำ signature ของทางร้านกันดีกว่านะฮะมาทั้งทีต้องจัดเต็มแน่นอนครับผม อาหารที่เราสั่งก็มาแล้วนะครับโอ้โหหน้าตาน่ากินมากเลยทีเดียวหิวเลยเนี่ยตรงหน้านี้ก็จะมีหล่นปูนะครับผมแกงป่าไก่บ้านหมึกไข่ผัดไข่เค็มครับแล้วก็นี่ไฮไลท์ไฮไลท์เป็นยำครัวลูกหว้านะครับแล้วก็มีหมึกไข่ผัดกะปิกันเชียงปูผัดผงกะหรี่ครับผมแล้วก็ผัดชาปลาคังแล้วก็สุดท้ายนี้ก็จะเป็นสามชั้นทอดน้ำปลานะครับโอ้ยเป็นสามชั้นทอดที่ชิ้นใหญ่มากๆจะบอกว่าข้าวเปล่าที่นี่นะครับผมเขาให้ฟรีเลยครับผมกินเท่าไหร่ก็ได้กินไม่อั้นครับผมฟรีไปเลยนะฮะถ้ามาเพชรบุรีไม่กินข้าวฟรีร้านนี้ถือว่าผิดครับผม เริ่มจากนี้ก็เลยครับนี่ผมเล็งมาไว้แล้วโหมันปูเน้นๆอืมดีอืมปูนุ่มหวานมากนัวกินทั้งทีครับผมต้องจัดไปหนักๆเป็นยำครัวลูกหว้านะครับผมก็จะ เป็นใบตำลึง ชุบแป้งทอดนะฮะแล้วก็มีน้ำยำด้านล่างนะครับเดี๋ยวลองมาชิมกันดีกว่า อืม อร่อยครับแซ่บต่อไปนะครับมันผัดชาปลาคังครับ อันใหญ่อย่างนี้ เนื้อแน่นมาก ต่อไปก็เป็นแกงป่าไก่บ้านนะครับน่าจะจัดจ้านเลยทีเดียว ดูกันว่าจะเข้มข้นหรือเปล่า อือหือเข้มข้นมาก อือหือนี่ เอามาให้เออนี่ หล่นปูครับ อือหือ นี่ต่อไปก็เป็นสามชั้นทอดนะครับ แบบนี้อืม ไป อือหือ ผมบอกว่าอาหารโดยรวมนะครับผมที่กินไปผมอร่อยมากๆเลยทีเดียวเคล็ดลับความอร่อยก็คือเพราะว่าตัวพี่หนูเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยเขาลงมือทำเองครับผมตั้งแต่ร้านเริ่มเปิดได้ใหม่จนถึงทุกวันนี้นะครับผมสิบห้าปีก็ทำเองมาตลอดนะฮะแล้วก็ยังเป็นคนจัดร้านเองสไตล์ธรรมชาติแบบบ้านๆนะครับผมพิกัดร้านครับผมก็ตั้งอยู่ตรงข้ามกับอบตสมอพลืออำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับเดี๋ยวเชิญด้วยรายการฟังนะครับผมร้านนี้ครัวลูกหว้าเพชรบุรีอร่อยแน่นอนพี่หนวด confirm